วันนี้พาจายุทธ กับหมูเอ็กนะครับ มาซ่อมรถแมคโครนะครับ แมคโครสตาร์ทไม่ติด เวลานี้ ภารกิจนอกค่ายนะครับ นอกค่ายอันนี้
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง น้ำเลยไม่ไหลอ่ะ อ๋อ น้ำมันรั่วใช่
ซีลมันนี่
อ๋อ นี่คือจะเปลี่ยนซีลตัวเนี้ย
ใช่
ที่มันขาดนะ
ตัวนี้แหวนประกับซีลเรียกอะไรแหวนซีล
วันนี้มาซ่อมงานแปลกนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ปิดเพลงก่อนไง ดูพี่แดงถอด เขาเรียกว่าอะไรนะพี่แดง
ปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำเหรอ
ปั๊มกรองน้ำ
นี่ปั๊มกรองน้ำดูมอเตอร์นะครับ
ปั๊มกรองน้ำใช้ ให้น้ำดื่มน้ำใช้อะไร
นี่มันมอเตอร์ที่เขาเอาไปทำรถไฟฟ้ารถพ่วงนี่หว่า <coughs> อาการมันเป็นยังไงครับ ช่าง
ซีลรั่ว
ซีลรั่วนะ
ว้า
น้ำแตกพี่แดง
อันไหน
ปิดแล้ว พี่ต้องปิดแล้วเมื่อกี้
ปิดแล้วปิดแล้ว แล้วถอดนะ
นี่นะครับ อันนี้จะเป็นโรง เขาเรียกว่าอะไร อันนี้โรงกรองน้ำนะ ฝั่งโน้นจะเป็นเครื่องปั่นไฟ นี่ระบบน้ำ น้ำรั่ว
กรองน้ำดื่มนั่นนี่
อันนี้น้ำดื่มเหรอ โอ้ ต้อง
โพสต์แล้วอ่ะ
แล้วกรองน้ำใช้อันไหนอะ กรองน้ำใช้
ใช้ด้วยดื่มด้วย
เอาละ ใช้ด้วยดื่มด้วย
คนละอัน
โอ้ผมได้ที่ของผมแล้วนะ
ผมได้จานยง
โอ้เหมาะนะนี่ เอาละครับ
เปลืองใช้เปลืองมากเลย ค่อยๆ
น้ำไม่อยู่เลย
ฟองหรอก
อันนี้อะไรกระบอกสูบมันนะ
เนี่ยตัวสูบมันอยู่นี่
โอ้มอเตอร์ นี่นะครับ เป็นรอยอ่ะลูกสูบเป็นรอยอ่ะ
โอ้ยช่วยเอฟทำงานก่อน
มันจะเป็นที่ตัวนี้เอสถ้ามันเป็นรอยมันจะเป็นตัวนี้
ตัวนู้นอ่ะ
มันเป็นที่เซรามิกมันไม่มีขาย ของเราไม่มีขาย
แล้วถอดออกมาทำอะไร
ก็เปลี่ยนซีลใหม่มันจะมีซีลอยู่ตัวหนึ่งอยู่ด้านในตัวนี้
อันนี้เป็น ซีนอะไรพี่ ซีนมอเตอร์
นะ ซีลลูกสูบ โอ้ หล่ออีกแล้ว
ไม่เคยเจอไม่เคยมี ผมไม่รู้เรื่อง
นี่ก็ไม่เคยเหมือนกันไอ้เนี่ยพามา
อันนี้จะเป็นไส้กรองมันใช่ไหมเนี่ย
มันจะใช้กองตัวยาว
โอ้ ไส้กรอก นี่นะครับ
ตัวยาวกลม
จะเป็น ไส้กรองน้ำครับ นี่ครับอันนั้นจะเป็นเครื่องปั่นไฟ ใหญ่ 4 เครื่อง นี่จะเป็นเครื่องเล็กๆ ก็อยู่นี่เย็นดีนะ
มันมีน้ำไงเอส
มันอยู่ใกล้น้ำเหรอ
มันอยู่ใกล้น้ำน้ำมันชื้นตลอด
โดยช่างเครื่องของเรานะครับ โสดครับคนนี้
โอ้โมโหอีกแล้วเครื่องมืออีกแล้ว
โอ้ เนี่ย
หน้าตาดีครับ
ทำงานเจ้าหน้าที่ให้อยู่เลย
เสียอย่างเดียวมีเมียน้อยครับ
โอ้เชิญมาเชิญมา
มีเมียไหมมีเมียน้อยมีเมียหลายคน
เมียไม่มี
กี่คนก็นี่
ถ้าพี่แดงไม่มายืนคุมก็ไม่ทำงานนะ
ใช่
โอ
นอน้ นี่ดิ
ใช่
ดูดิ
ดูดิดูดิ
นะ
ปลุกเลยที่นอนแท้
นอนนี่
เอาทักทายพี่เขาหน่อย
โอ้ย
ชาเขียวมาหอ อะไรก็ได้ที่เป็นน้ำ
โอ้ย
เย้ เย้
ใครพี่ปัดอ่ะ
นี่ไหนอยู่ห้องแน่เลย
โอ้น้ำเย็นเนี่ย
กินได้เอง
ก็กินแล้วนะ ชื่นใจ ผมไลฟ์สดอยู่นั่นนะ
อะไรสด ให้ตามฝ่ายยุทธมาด้วยโอ้ฝ่ายยุทธคุยสนุก
กางเกงนี้ลายน่ารักนะ กางเกงในก็ลายนี้ไหมฮะ
ขาดด้วย
ยังไงไม่ได้
เช้าขายให้นนท์ 2,000 อ่ะ
เก็บเอง
ไม่ต้องหลบแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ต้องเขินแล้วไทยมาจะจบอยู่แล้วโอ้
ไม่ทันแล้ว เนี่ยปืนยิงอะไร มีคราบดำหรอ ใช่เปล่า
ดูเลยที่พระเอก
เออ
น้ำมันไม่ถึง
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง น้ำเลยไม่ไหลอ่ะ
น้ำมันรั่วจากนอก
อ๋อน้ำมันรั่วใช่
จริงๆมันต้องขาดแบบนี้
ซีนมันไม่
อ๋อนี่คือจะเปลี่ยนซีลตัวเนี้ย
ใช่
ที่มันขาดนะ
ตัวนี้แหวนสกัดซีนเรียกอะไรแหวนซีนนะแหวนซองอะไรระวังเคยต้องเรื่อง ต้องบอกคุณหน่อยสิใช่ไหม
พี่แดงพี่กำตัวนั้นมัน
ตัวยืดหยุ่น
ฮะ
กำมันขาวๆอ่ะ
ใช่เนี่ย
ไม่อันขาวๆที่เรียก
เนี่ยไม่
อันนี้เซรามิกเนี่ยลูกสูบ
ของผมมาขนาดนั้นแหละ
อุ้ยจริงเปล่าเอ็ก เอ้ย
ไม่น้ำมันไม่ถึง
ต้องเปลี่ยนอันนี้ใหม่นะ
พ่อมา3 รอบไม่เคยเป็นอย่างนี้เนี่ยคราวนี้หนักเลยพี่ดูกันพี่อันไหนแป้งมั้ง
ทุกตัวเลย
ฉีกอันนี้ไม่ฉีกหรอก ที่จะเป็นอันนี้อันนี้เป็นรอยเยอะ
เนี่ยที่รอยขาดเนี่ย
ไม่ฉีกเลย มันจะกั้นน้ำไม่อยู่ อันนี้ยังดีอยู่เลย
รั่วเยอะ
เปลี่ยนอันเดียว
รั่วเยอะเลยล่ะ
จะหยดนะ เหมือนถ้ามันเราไม่เปลี่ยนมันน้ำมันจะข้ามมาห้องนี้ได้
ห้องเผาไหม้
ทำให้น้ำเราไม่
ที่มันใส่น้ำมันไว้มันมีใส่หลอดน้ำมันใช่ไหม
ครับเลย
หลอดน้ำมันพืชอ่ะ
X X S
พี่แดงเอามาไว้ทำไมตรงนี้
ยอดไม่ถึงจริงยี่
ต้องหยอดให้เยอะกว่านี้อ่ะ มันไม่ค่อยได้หยอดว่ามันรั่วแล้วมันไม่หยอดว่า
เก่ากูไม่ได้ใช้เนี่ย
คุ้นมือไหม คุ้นมือไหม
จับทุกวัน
<laughs> นี่ครับถอดออกมาแล้ว ที่เป็นรอยฉีกไม่ใช่อะไรครับงัดเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับ
สอง เนี่ยข้ามไปได้เลย
มันเป็นนี่ไง เนี่ยคราบเกลือเนี่ย
มีเจ้าที่ไหมที่ไหนก็
ไปเก็บไม่ไป
ให้เขามาเลี้ยงน้ำใช่ไหม เขาก็บอกว่าเนี่ยน้ำหยดเยอะแยะก็กินเอาดิ
ล้างเอาไปขัดไปดู
อันนี้เราเปลี่ยนตัวนี้ เราเอาท่อนั้นมาขัด
เย้ มันไหม้หมดเลยไหมเนี่ย
ให้ดูนะ อู้หนังกันเนี่ย
เอาเลยครับ
ตัดไหมไม่ตัดหรอกมันน้ำมันไม่ถึงนี่เลย นะ
ก็ไปขัด
หืม
แท่นจุดขัดดีกว่าผมว่า
อันนี้เหรอที่ว่าดันน้ำอ่ะ ตัวนี้เหรอ
ใช่
โอ้
ตัดไม่ได้หรอกเอฟยิ่งขัดยิ่ง ไม่ดี
หนักเหมือนกันนะเนี่ยเป็นโลนะ ถึงไหม โลหนึ่งเนี่ย
ครึ่งโลได้ไหม เซรามิก
จับทุกวันไม่น่า
นะของพี่จับไอ้แกนกลางนั่นนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยเล็กสั้นขยันซอยเว้ยเออ
เป็นผ้าเนี่ยผ้ามันไม่ได้เอามาให้นั่งเอามาให้เก็บ
นั่นแหละ
งาน
ยอดไม่ถึงจริงนะ
นี่ แมงวันก็มีครับนะ ถ้าเราได้ปั๊มน้ำตัวนี้ไปนี่ใช้ได้ทั้งตำบลนะเนี่ย <laughs>
เครื่องกรองน้ำยังดี
ดูกี่ชั้นเล็กมันผ่านมันสามารถดันน้ำออกไปได้
เออมันดันออกไปได้ไงนะ
กองก็ละเอียดละเอียดมากนะกอง ญี่ปุ่น
อันนี้ของใครของญี่ปุ่นใช่ไหม
ที่มันมาดูอะไร
เนี่ยจะเป็นของญี่ปุ่น ที่เขาถอนกำลังไปเขาไม่เอากลับนะ เก็บไว้ให้ใช้
อะไรดีอ่ะ
โอ้เปรี้ยวแบบนั้น
มีเยอะ
นั่งเสร็จนั่งดูนั่งนั่งดู
ให้กูมาทำไมเนี่ย
เรียกมาเยอะแยะ
เหงามึงอะ
ขัดไหมขัดเนี่ย
เออถอดไว้อย่างนี้ก่อนนะ
ขัดมันสากกว่านี้เลยนะ
ไม่ไหน ขัดผิวมันไม่เรียบหรอ
มันยังไงก็ไม่เรียบ ไข่ออก
ไม่เพื่อนเลย
10:30
โบรโบร เอ้ย
โอเค โอ้ขนาดบ็อกเซอร์ยังขาดอ่ะ
นี่นั่งดีๆดิ
โอ้นั่งเหมือนเมื่อกี้เนี่ย
เออ โอ้ทำงานไม่ทำงานไม่เรียบร้อยเลย
โอ้
ที่ตรงมาจีนตั้งแต่
ย นี่นะครับ
โอ้ไข่นะ
ลองไข่จิ้มดู
เป็นช่างก็จะประมาณนี้ครับ กางเกงก็ขาด ช่างยุทธไม่มาช่างยุทธมาขาดหนักกว่านี้อีก เอา
โอ้ยเรียบร้อย
โอ้ยทำไมนั่งอย่างท่าอย่างนั้น
โอ้ นี่หนีแอบปะเนี่ยเอฟ
โอ้ยตายตาย เป็นใช่ไหมเนี่ย
ช่องโดนแบนไหมครับ
มันมีปิดวาล์วตรงไหนอีกอะ ปิดกล้องเหรอ
ตัวแดงป่ะตัวแดงตัวแดงป่ะ
อยู่โรงน้ำครับวันนี้
เอา
ประกอบ แค่นี้ถอดมาเปลี่ยนโอลิงแค่นี้
เอาพี่ไปโต๊ะรอ
ขัดมันจะเล็กลงไป
อายุเล่นอย่างครับ
มันเลยข้างนอก นี่มันนอกแคมป์นี่มันอยู่ในแคมป์นี่
มันออกแคมเลยนะ
สายยาวอยู่นะยาวอยู่
โอ้ร้อน
อันนี้เจ็บเลยนะหัวมันดี
รถไมคโคร อุบิเหตุ ถ่ายให้เนี่ย ถ่าย
เดี๋ยวเราผากให้พี่หมูแค่ผากให้ก็
ใส่หมวกกันนะ
เราผากดีเนี่ย
วันนี้พาจ่ายุทธ กับหมูเอ็กนะครับมาซ่อมรถแมคโครนะครับ แมคโครสตาร์ทไม่ติด เวลานี้
มีรถนะ
ภารกิจนอกค่ายนะครับนอกค่ายอันนี้
นอกค่ายดิไม่ต้องระวังป้องกันเนี่ย
นอกค่าย มีผมเนี่ยนะครับที่เป็นระวังป้องกันนะครับโดยจ่าหมูจัดให้
เอาสตูด
เรียวๆเลยนะยาวๆเลยสัก20 นาที
ไหนไอ้
อ้าว
มิเตอร์อยู่ไหนนี่
มิเตอร์อยู่ข้างประตูข้างประตู เอา
เร่งหน่อยนึง
ละครับเจ้าเอ็กจะสตาร์ทเครื่องไม่รู้ว่าติดไหม ไม่เอาครับ ไม่มีไฟมั้งกูว่า
เดี๋ยว ทำไม เงียบกิ๊บ
ไม่เอาครับ ตายแล้วอย่างนี้ตาย หลับกาอากาศแล้ว
พี่ไปเอาแบตมาลูกไหม มิเตอร์ก็ไม่เห็น
ไอเราก็นึกว่าเก่งขึ้นมานั่งอยู่บนรถ ที่ไหนได้ไม่เป็นซะงั้น
ไม่มีไฟ
ไม่
ครับ
ไม่มีไฟอ่ะ มันมี
วัดไฟก็ไม่วัดบอกให้วัดมาก่อน
ผมมาบอกว่าไอ้ลูกใหญ่นั่นนะบอกชาร์จวันที่5วันที่5เดือน5
จะยุดลั้นจริงๆ
นี่ก็แบต โอ้
เป็นไงครับจะยุดแบตไม่มีทำไงดี
การที่ถอดออกจากรถนี้ไหมเนี่ย
ใช่
ที่ไม่มีไฟอ่ะ
พี่นะไปเอ็กไปเอามาไหม
เอาไปเดี๋ยวผมไปเอา
ไป
ไปกับพี่หมูนั่นมันย้ายนี่นั่นไป พี่หมูย้าย
พอ งานไม่ทำหาแต่งาน
ไหนๆออกมาแล้วเอาเลยเอาแล้วมันได้
งานนี้เหนื่อยหน่อยนะจะยุทธ
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะพี่ใช้เอ็กครับ
เอาโอเค ไป เอาครับจะสตาร์ทแล้วนะครับ โอเคเอาช่างซ่อมสุดยอดจริงครับจ่ายุทธ
ยอดไหมพี่
โอ้โหสุดยอดอยู่แล้วคนนี้
ยอด ใจจริง
ตอนผมมาไม่ถึงหรอก
ไม่ได้จ่ายุทธนี่งานไม่เดินนะครับ แต่คนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาไปวันเนี่ย
เนี่ย
มาอยู่ที่ตาม
เอ็กเป็นไงวันนี้
มาดูงานนะเพราะว่ามันต้องมาคุมครับ
ทำไมทำ
ถ้าไม่มาไม่ทำ
หมอ
แต่กูเห็นท่านหรอ
คือไม่มีเหงื่อแท้ ซ่อมยังไงเนี่ย
นี่เกิดกันฮะ
โอเคสำเร็จลุล่วงใช้งานได้ครับ พร้อมปฏิบัติงานต่อในช่วงบ่าย
ทำไมมันมิเตอร์เหมือนรวนๆนะ แท้ราคาพี่สอง เนี่ยประมูลมาเลยนะ
ชีวิตมาทำงาน นิ้วก็กลัวหายยังล็อกไว้อีกดูคน
น่าจะร้อนว่ะ
ทำงานแล้ว
มิเตอร์
เออ
ใช่ไหม
ลูกเรา
รวนนะ
ร้อนก่อนบอกก่อนร้อนไปตั้มเลยไหม รู้แล้วไหน ลูกเรามันต้อง เอาแบบเดียว
แล้วถ้าใส่20มัน
เอาแล้วเถียงกันนะครับช่างสองคน คู่หูคู่นี้ ทำงานคู่กันบรรลัยทุกที
ไม่วัดไหนเนี่ย
ทำไมแอร์ไม่เย็นเหรอ ไม่เย็นเหรอ เดี๋ยวเอาเข้าลงซ่อมเดี๋ยวเช็คให้ เป็นไง ร้อนครับ
ไว้อย่าง40
มันไม่ดีมิเตอร์มันรวน
ไว้40
แต่ปกติผมวัดผมก็ไปที่200นะ
เอาใส่ขึ้น
เป็นข้างนอกครับ เที่ยงแล้วครับตอนนี้
โลก
ยัง
ไม่เป็นโลก
ดับก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวแบตหมด เนาะเดี๋ยวค่อยเอาไปทำข้างในดีกว่า เดี๋ยวมันสตาร์ทเอา กลับแคมป์ไม่ได้
ไฟไม่ค้างนี่
เดี๋ยวเรา
เอ้า พอแล้วบ่ลูกพี่ พอแล้วเนาะ
แล้วถ้าติดอีกรอบก็ไม่ต้องดับแล้วไปดับที่แคมป์เอา
มิเตอร์มันก็ไม่รู้ว่าชาร์จหรือไม่ชาร์จนี่